สวัสดีครับ ทัศนะรายการศึก ONE Lumpinee ครับสัปดาห์ที่ 131 นะครับ วันนี้เลยครับวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคม ก็เดี๋ยวไปติดตามนะครับ ทัศนะมีดังนี้ชอบเหมือนกันตามได้นะครับ คู่ 1 MMA ขออนุญาตข้าม ไปที่คู่ 2 เลยครับ เป็น muaythai หญิงรุ่นอะตอมเวท 115 ปอนด์นะครับ ก็เป็นจีเซงฟิบิโลเจอกับเมดิเซนคัตนะครับจีเซงฟิบิโลคนนี้ซ้อมอยู่ที่สู้บอลเทรนนิ่งแคมป์ฝีมือดีครบเครื่องความเป็นมวยดีเลยล่ะ มาต่อย ONE Lumpinee แล้วหลายครั้ง ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย ส่วนเมดิสันคัตเนี่ยต่อยรายการไฟเทคไฟดูฝีมือก็ โอเค แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมยังชอบไปที่จีเซงฟิบิโล ผมดูว่าครบเครื่องแล้วก็ความเป็นมวยดีกว่านะครับคู่3เนี่ยขออนุญาตข้ามนะครับ คู่ 4 ไปที่กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทนะครับกาเบรียลเปเรล่านะฮะเจอกับทากุคือถ้า พูดถึงคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันก็ต้องไปที่ญี่ปุ่นไว้ก่อนนะครับผลงาน ที่ผ่านมาในรายการ ONE Lumpinee เนี่ยส่วนมากนักสู้จากญี่ปุ่นจะทำได้ดีนะครับไปที่ทากุ ส่วนคู่ 5 ก็ยังเป็นคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นแบนตัมเวทครับจูช่วยจากจีน เจอกับอาเธอร์คลอปจาก ฝรั่งเศสนะครับไปดูคลิปย้อนหลังของจูช่วยคนนี้เขาบอกว่าเคยชนะยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กยิมมาแล้วนะไม่ธรรมดาหมัดหนักนะครับสไตล์มวยจีนเน้นหมัดปล่อยปิ้งปิ้งปิ้งเปี้ยงอะไรอย่างเงี้ยร่างกายดีอึดถึกทนแล้วก็หมัดหนักซื้อหมัดของจูช่วยแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ 6 ครับคู่เอกภาคอินเตอร์ครับเพชรสุขุมวิท ต้อมทุ่งใหญ่หรือว่าบอยบางนา เจอกับทางด้านลุสตัมยูนุซอฟครับคู่นี้ muaythai รุ่นฟลายเวทนะครับพูดถึงชื่อมวยเนี่ยเพชรสุขุมวิทมาก่อน แต่ว่าฟอร์มช่วงหลังก็drop ลงไปนะครับสู้ดีแต่ว่าช้าระบบป้องกันตัวไม่ดีนี่คือจุดอ่อนของเพชรสุขุมวิทส่วนลุสตัมยูนุซอฟครับเด็กเพิ่งสดขึ้นมาแต่มันห้าวเหลือเกินนะครับมีความเร็วสไตล์มวยรัสเซียเนี่ยเร็วคล่องอาวุธคม นะครับแล้วที่สำคัญหนุ่มสดกว่าเร็วกว่านะครับฉะนั้นคู่นี้ออกไปที่ลุสตัมยูนุซอฟก็อยู่ในชุดเด็กนรกเหมือนกันสำหรับยูนุซอฟรัสเซียคนนี้ ส่วนคู่ที่ 7 นะครับอิคคิวซังสอสละชีพครับเจอกับดาวแดงเอนนี่ muaythai 2 นักชกจากกลุ่มพลังใหม่อิคคิวซังเนี่ยไฟท์ที่แล้วเนี่ยมาต่อยเอาชนะกับปั้นทองนะครับค่ายมวยสอสละชีพลูกเจ้าพ่อกุมประกันเนี่ยเดิมๆนะเป็นมวยเข่า แต่พอมาต่อย ONE เนี่ยเสริมอาวุธมาเยอะมีหมัดมีศอกนะครับอิคคิวซังก็เช่นกันนะครับส่วนดาวแดงยังไม่เคยมานะครับคือคู่นี้ถ้าวัดจากเกรดมวย 5 ยกนะอิคคิวซังดีกว่า แถมอิคคิวซังเคยมีประสบการณ์ในการมาต่อย ONE แล้ว ก็เลยออกไปที่อิคคิวซังสำหรับคู่นี้นะครับส่วนคู่ที่ 8 นะครับกาเบรียลโบรามจากบราซิล เจอกับน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยนะครับกาเบรียลโบรามเนี่ยต่อยไฟเทคไฟมาแล้วก็มาต่อย ONE Lumpinee ก็เป็นประเภทเดินเตะเดินต่อยคล่องแคล่วนะครับเข่าในเหนียว ส่วนน้องฟ้าใสเนี่ยพูดถึงความเป็นมวยหลักเหลี่ยมอาวุธมวยจะดีกว่า เพียงแต่ว่าเสียเปรียบแค่รูปร่างเท่านั้นนะครับคือถ้าเกิดกาเบรียลโมรามเดินไม่จริงนะเดินช้าเนี่ย ผมคิดว่าน้องฟ้าใสน่าจะตั้งหลักแล้วก็ออกอาวุธได้ชัดเจน ซึ่งไปดูฟอร์มที่ผ่านมาของกาเบรียลเนี่ยก็เป็นมวยที่ไม่ได้เดินเร็วนะ มันไม่เหมือนพวกฟรานซิสกาเวล่า ที่ต่อยกับน้องฟ้าใสไฟก่อนนั้นเนี่ยฉะนั้นคู่นี้ผมคิดว่าน้องฟ้าใสน่าจะ เลือกออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าและก็เอาชนะได้นะครับความเป็นมวยดีกว่าส่วนคู่9นะครับ เพชรเมืองเหนือตองขาวเชียงใหม่เจอกับมูฮัมเหม็ดตาวฟิกเพชรเมืองเหนือจากสายเกียรติเพชรยังไม่เคยมาส่วนมูฮัมเหม็ดตาวฟิกเคยมาแล้วหลายครั้งดุดัน นะครับรูปร่างดีประสบการณ์มีมากกว่าฉะนั้นคู่นี้ออกไปที่มูฮัมเหม็ดตาวฟิกนะครับมาต่อกันที่คู่ที่10นะครับ muaythai รุ่นแบนตัมเวทครับบัวเขียวปอปออินเจอกับแมมมอสสอสละชีพนะฮะโอ้โหแมมมอสนี่เผลอแป๊บเดียวน้ำหนักพรวดมา138คือเป็นมวยที่พัฒนาได้อย่างเห็นได้ชัดนะสำหรับแมมมอสจากสมัยต่อย5ยกนี้เข่าล้วนๆเลยแต่พอมาต่อยONE Lumpineeนี่โอ้โหกลายเป็นมวยหมัดคมซะอย่างนั้นกลายเป็นมวยอาวุธหลากหลายซะอย่างนั้นนะครับ ก็สดขึ้นมาเรื่อยๆชนะมาตลอดนะครับส่วนบัวเขียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักชกรุ่นพี่กระดูกประสบการณ์ดีกว่า แล้วเวทนี้เป็นเวทที่ธรรมชาติของเขานะ คือจะเต็มเวทกว่า138นะครับ คือถึงแม้ว่าแมมมอสจะสดขึ้นมาผมว่าไฟนี้เขาขึ้นเร็วไปหน่อยอะยังชอบไปที่บัวเขียวครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าความแข็งแรงอะไรต่างๆน่าจะเอาอยู่ชอบบัวเขียวปอโปอินนะครับส่วนคู่ที่11พันลิตรลูกเจ้าแม่สายวารีครับเจอกฤษณะดาวเด่น muaythai คู่นี้145ปอนด์นะครับพันลิตรเนี่ยช่วงหลังอาจจะ drop ลงไป นะครับฟอร์มการชกแต่ว่าเรื่องของอาวุธมวยความหลากหลายลูกหนักลูกแรงเนี่ยก็ยังไว้ใจได้นะซ้อมอยู่กับซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะมาตรฐานสูงอยู่แล้วส่วนกฤษณะดาวเด่น muaythai ล่าสุดชนะคมอาวุธเอเบกรุ๊ป ผมดูคมอาวุธเขาร่างกายไม่ค่อยดีนะช่วงหลังอ่ะกฤษณะเนี่ยคือถ้าดูอาวุธโดยรวมผมว่าเขาอาวุธน้อยไปหน่อยคือจะเน้นไปทางเข่าฉะนั้นคู่นี้ผมออกไปที่พันลิตรดีกว่านะผมว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับเตะหนักต่อยแรงน่าจะเบียดได้ส่วนคู่เอกครับเป็นคู่มวยล้างตาครับสุริยเล็กพอเย็นยิ่งนะครับเปิดโอกาสให้เดโชปอบริลักษ์ล้างตาอีกครั้งหนึ่ง132 ปอนด์นะครับ หลังจากที่ไฟที่แล้วนี่สุริยเล็กเอาชนะมาแบบ ก็คาใจอะนะครับหลายคนบอกว่าเดโชน่าชนะอะไรประมาณนั้นนะครับ คือไฟที่แล้วนี่เห็นได้ชัดว่าเดโชเนี่ยรูปร่างสูงยาวใหญ่ แล้วก็ออกอาวุธได้ชัดเจนแต่หมัดของสุริยันเล็กเนี่ยมันเป็นประเภทขอหมัดเดียวอะ คือหมัดมันหนักเขาให้ขอให้ต่อยโดนก็หล่นได้เลยอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็ คืออยู่ที่สุริยันเล็กว่าจะต่อยโดนหรือเปล่านะฮะคือมันจะว่าไป คือเป็นประเภท ซื้อหมัดอะไรประมาณนี้นะครับคืออาวุธอย่างอื่นมันเสียเปรียบอยู่แล้วรูปร่างเสียเปรียบอาวุธเสียเปรียบแต่หมัดมันหนักคือมันขอหมัดเดียววางผลได้เลยฉะนั้นคู่นี้ผมก็คิดว่าซื้อหมัดเหมือนเดิมตลอด3ยก9นาทีเนี่ยมันจะต่อยไม่โดนสักหมัดหรอ คิดอย่างนั้นนะก็เลยคิดว่าคู่นี้ซื้อลูกหนักซื้อหมัดของสุริยันเล็กดีกว่าดุดันแล้วก็เคยชนะมาก็คงจะรู้วิธีต่อยนะครับน่าจะย้ำแค้นเดโชไปได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคู่2จีเซงฟิบิโล นะครับคู่ 4 ชอบทากุ คู่ 5 จูช่วย คู่ 6 ลุสตัมยูนุซอฟ คู่ 7 อีคิวซัง คู่ 8 น้องฟ้าใสนะครับคู่ 9 เนี่ยมูฮัมเหม็ดตาวฟิก คู่ 10 ชอบบัวเขียว คู่ 11 พันลิตร คู่ 12 สุริยันเล็กนะครับ 3 ตัวตรงนะครับ จัดมาให้ชอบมูฮัมเหม็ดตาวฟิก ชอบบัวเขียวปอเปาอิน และชอบสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง แถมลุสตัมยูนุซอฟนะครับ ประมาณนี้ฮะ
DinoTalk รายการ muaythai ที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการมวยแบบเจาะลึกจัดเต็ม
ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์กับผู้บรรยายมวยชื่อดังหนุ่ยไดโน
เข้มข้นทุกข่าวติดตามรายการ DinoTalk ได้ทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel